4-5 ปีก่อนไม่มีใครจับแขนชัยผมเลยนะ
โอ้โหครับลูกสยาดูคู่นี้ครับผ่านหัวตัวเท่าครับ รูปร่างนี่ได้กันเลยครับ ได้กันเลยนะครับ ฟอร์มการชก ครั้งที่ผ่านมา รวมถึงหน้าเสือหน้าสาบครับแล้วก็น้ำเลี้ยงด้วยครับโอ้สุดยอดทั้งสองทีมมาเลยครับ
คู่นี้ 27,000 กับ 400 นะครับ แดงก็ มาดูว่าจะมอบความสุขให้กับซอหน่อยหรือเปล่าครับวันนี้ birthday ด้วยนะครับ
ครับวันนี้ก็มีพลเมืองดีให้ชาวบ้านที่มาดูมวยเก็บโทรศัพท์ได้ครับสับมือถือบีโวครับบีโวไปรับที่ โรงพักหรือเปล่าหรือที่สวัสดิ์ทรายครับ รับที่ผู้หมวดเนาะ พี่หมวดเบิ้มถือไว้บีโวของใครครับโทรศัพท์มือถือกับ กรอบสีเขียวๆสีเงินสีเงินครับบีโวบีโว
ครับ
ของใครทำตก
ต้องกระซิบเลยนะครับคู่นี้ใครหลุดใครหลวมใครพลาดนี่ มีสิทธิ์หล่นนะครับเพราะว่าหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะอาจารย์มานิดนะคุณลุงสุริยาหนักหนักนะทั้งคู่นี้หนัก
ครับ ดูแลด้วยครับโทรศัพท์มักหายประจำเลยครับทุกงาน ไม่ง่ายครับเพชรช่องจอวันนี้จะไปชกในบ้านในถ้ำไม่ถิ่นก็ตามครับมวยทีมัน เกษตรถาวรนะครับทีมันสบัดทรายครับ จบยกแรกครับ
แล้ว ครับจบยกสองนะฮะ ยกสองนะ
ยามาแล้วครับยาของสี่จุงอาชีพน้ำเงินครับ 3,000 บาทครับเข็มนี้ 3,000 บาทครับ
สู้กันระหว่างแดงนี่ เพชรพฤหัสจากศึกเกียรติเพชรครับน้ำเงินจากมวยดีวิถีไทยนะ นี่ทางจิตเมืองนนท์นะ
ทีมงาน
ของคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับ ในขณะเดียวกันที่ฝั่งแดงนี่ก็อยู่ในสายของคุณธีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ ครับหรือป่าชุนเกียรติเพชรนะฮะ
มวยเจ้าบ้านครับทางด้านน้ำเงิน มวยเจ้าบ้าน ที่มาจากด่านที่มาจากเกษตรถาวรครับ
ยกที่สองครับ
ศิษย์หลวงปู่เฮงครับ หัวแข้งขวาเจอซ้ายมาครับเพชรพฤหัส
โอ้โห
โตได้ซ้ายยาวๆ
สูงยาวกว่านิดหนึ่งครับทางด้านของเพชรพฤหัสนะได้เปรียบครับช่วงชกครับในขณะเดียวกันที่เพชรช่องจอมนี่ประเภทอย่างหนาตาช้างเลยครับ
กับเมื่อกี้ก็สูงยาวเหมือนกันครับสินไทยเอวุฒเตี้ยกว่าครับแต่ก็ชนะไปครับดูคู่นี้
โอ้แต่ น้องเก่งก็บอกว่าเล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าก็หมดไปกับผู้กองเลยครับ
ตอกย้ำเหลือเกิน นี่ยก2นะครับ 27,000 กับ 400ครับคู่นี้ครับ
บนเวทีนะครับยกสองในอาวุธที่ออกมาก็เริ่มแรงนะฮะ เริ่มออกแรงให้เห็นแล้วอ้าว มาสิ อย่างนี้ก็ต้องใส่กันให้สนุกแล้วครับท่านผู้ชมนะนี่ขยับเข้าไปครับ เพชรช่องจอมครับเตี้ยสั้นกว่านะ แต่ประเภทอาวุธเตะหนักต่อยแรงนะฮะ เพชรช่องจอมบอลมหาชัยหรือเจ้าเพชรช่องจอมช่องจอมพลาซ่านะฮะ
ครับ ก็ถือว่าเคยต่อยมวยรอบปุ๋ยนกปากห่างมาแล้วครับทางด้านของ ไอ้เจ้า เจริญศักดิ์ หรือว่าเพชรช่องจอมนะครับ ประเภทเจอกับพวกเพชรแสนแสบมาแล้วนะครับ เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนนะครับ
โอ้โห นี่ อาวุธที่ถนัดของเขาก็เตะเจาะยางแล้วก็ขว้างกระจกเลยตอนนั้นของเพชรช่องจอมนะฮะ
ครับ
ชื่อเดิมก็เจริญศักดิ์ศิษย์สารวัตรศักดิ์นะ โอ้โห
โอ
นี่ค้รับโดนถีบ
ยกระดอน ถีบกระดอนครับ
ถีบหงายท้องเลยครับถีบแบบนี้ครับ
ถีบส่งเลยครับโอ้ถีบแรงเหลือเกินครับ
ถีบกระดอนกระเด็นครับ เอา แดงเพชรพฤหัสน้ำเงินนี่เพชรช่องจอมครับหมดอันสองหมดอันสองครับ
จบยกครับ สงสัยจะเป็นบรรดาคนประกบแล้วครับเซียนหนูนะฮะ
บอกผมประกบมวยเล่นง่ายทั้งพี่แดงดงรักทั้งพี่หนูนะครับไปด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไม่เหลือเงินกลับบ้านสักบาท เอาเร่งออกอาวุธเลยยกสามแล้วยกสามแล้ว
จะเข้ายังไงครับเพชรช่องจอม สั้นกว่าครับเตี้ยต้องเดินครับเดินให้ถึงตัว โอ้ครับเดินไปก็โดนซ้ายครับซ้ายของเพชรพฤหัส ซ้ายหน้า ดักด้วยซ้ายหมัด หมัดขวาครับเพชรช่องจอม ใช้หมัด เป็นอาวุธลับนะครับแม่เอ้าแข้งขวา
รอ
ไป
ยังเหลือเสือพันกับ ยังเหลือเสือพันกับไพโรจน์น้อยนะครับ ฮะ เพชรกับเพชรพนมทองอีกครับโอ้เหลือมวยดีๆอีกหลายคู่นะครับ เสือพันล้านออสการ์นะครับซุปเปอร์บัสกับดอนฮวนนะครับ ตีสองน่าจะประมาณตีสามครับน่าจะประมาณตีสามมวยอีก4คู่นะครับยังไงก็อยู่ด้วยกันนะครับ
มาดูยก3นะครับ ต้องกระตุ้นหน่อยแล้วครับ แดงเพชรพฤหัส เพชรช่องจอมน้ำเงิน เอาให้มีเสียงเชียร์หน่อยเอาให้มีเสียงเชียร์หน่อยชกในบ้าน ทนายเออยู่ไหนครับทนายเอ ทีมงานของเสียเกียรติ โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันก็โดนกันบ้างครับแต่ก็พยายาม ยกให้สูงสูงหน่อยนะครับ ครับบางครั้งบางทีก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจครับ ไปจับอ้าว หนักๆมาเลยครับ ความถี่สปีดอาวุธให้เร็วขึ้นแรงขึ้นด้วยครับยก3แล้วครับ อ๋อครับหมดยกก่อนครับเดี๋ยวไว้
ต้องกัดฟันแล้วครับ โอ้ยดูครับลูกหนักลูกหนักครับนี่ครับเพชรพฤหัส จะฉลองวันเกิดให้ สอดอยได้หรือเปล่าครับเพชรพฤหัสครับ โดนไป 2-0 เลยครับ ดูครับเพชรช่องจอมมัดมัดมัดเอาไม่ยอมครับ ยังเหนียวครับยังแข็งแรงครับ เอาเดิน ช่องจอมนี่น้ำเงินลูกหลานจากโพนทองด้วยนะครับทางน้ำเงิน เสียงเชียร์รออยู่แล้วครับ ทีมงานสารวัตรทรายครับ ทีมงานทนายเอครับ
ดูว่ากลับทางด้านของเพชรช่องจอมนี่ เดินใกล้ๆนะครับ แข้งมาเอาหมัดไปครับ โอ้ เพชรพฤหัสกระตุก ได้ครับไปหิ้วใต้ปีกลำทางด้านของเพชรช่องจอมนะ ขยับเข้าไปอีกครับ เพชรพฤหัสโอ้ยวาง นะครับ แข้งไว้แบบนี้เลย โอ้ยแข้งขวาครับส่งไม่เอาโดนเอาสวนคืนเด้งตีเข่าขวาครับเพชรพฤหัสเพชรช่องจอมดันเข้าเชือกครับ บิดออกมาครับเพชรพฤหัสตี โอ้ครับคู่นี้ครับโอ้ทันกันนะท่านผู้ชมนะ
ยก4ครับ 27,000 กับ 400 ครับ
ต้องเร็วกว่านั้นนะครับ
การ สุดเทียนชัยสุวรรณนะครับ
ต้องเร็วกว่านั้นนะ ขยับเข้าไปนะ
นวมแตะนวมนวมแตะนวมอ้าวโยกหาจังหวะเพชรช่องจอมอ้าวอุ้ยช้าครับ
โอ้โห ช้ากว่าเดิมครับ
โอ้ยซ้าย
นะครับ
ออกเลยครับเพชรพฤหัสครับ
แน่นแน่นครับเพชรเมื่อสักครู่ต้องเอาคืนครับทางด้านของเพชรช่องจอมเอาเตะตัดไม่ลงเลย
แต่ว่าเสียงเชียร์แกให้กำลังใจตลอดครับทางด้านของเพชรช่องจอมครับ
โอ้โห ต่อยในบ้านครับวันนี้นะ
โอ้โห
ดูแกโชว์เก่าครับเพชรพฤหัส
ครับอย่าลืมว่ามีอาชีพจากสี่จุงนะครับเพชรช่องจอมครับอาชีพ
อ้าว
3,000 บาทครับ สี่จุงรออาชีพอยู่ครับ
ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ ขยับเข้าไปอีกครับทางด้านของเพชรช่องจอมนะ ครับต้องอาวุธต้องต่อเนื่องนะฮะ รอดักสวนนะเอาออกมาติดนะเอาแค่นี้ไม่โดนนะ
ยังมีเสียงเชียร์อยู่ครับ ยังให้กำลังใจอยู่อย่างต่อเนื่องเพชรช่องจอม
จบยก4ครับจบยกที่4
คู่ต่อไปมาแล้วนะครับทางด้านของ เสือพันธุ์สุดท้ายเอาแล้วครับ มวยไทยถ้าไม่ท้อ มักจะมีปาฏิหาริย์ครับ
มาดูว่าปาฏิหาริย์ได้มีจริงหรือเปล่านะฮะ ปาฏิหาริย์จะมีจริงก็ อยู่ที่การลงมือทำแหละฮะ ถ้าไม่ลงมือทำปาฏิหาริย์ก็คงจะไม่เกิดนะฮะ ขยับเข้าไปอยู่เพชรจอมจอมโอ้ยสับด้วยศอกเอาเตะ
เสียวนะเสียวนะมีเสียวมีเสียวเอา
ศอกสั้นๆนี่ โดนจุดโฟกัสในประกาศล้มหงายท้องในประการทางด้านของเพชรพฤหัสทำเป็นเล่นไม่ได้นะฮะ ดูชุดนี้นะฮะ ครับอยู่ในช่วงของยกที่5ยกสุดท้ายนะฮะ นี่ครับวันนี้ก็ได้ชมมวยครับต่างศึกต่างสายก็ต้องผู้ชมครับมวยคู่นี้นะแดงก็ อยู่ในสายของศึกเกียรติเพชรน้ำเงินในจากมวยดีวิถีไทยนะฮะ ขยับโอ้โหครับมาต่อยเอาหมัดคืนหมัดมาหมัดคืนเลยครับ ดูในหิ้ว เหวี่ยงเอา บิด อ้าวโอ้โหจังหวะสุดท้ายนะ
มีไหม มีไหมหมัดผีจับยัดมีไหมเพชรช่องจอม
ขอสักบาทเถอะนะเพชรช่องจอมบอก
แต่ว่าทางเพชรพฤหัสนี่แกนิ่งเหลือเกินครับ ดูแกชกละเอียดครับนี่ครับนี่ครับโอ้
โอ้โห อย่างนี้
เอาละครับหมดยกสุดท้ายนะครับ ดูคนนี้เสร็จแล้วก็จะได้ดูเสือพันธุ์ไพโรจน์น้อยต่อเลยครับ มวยเอก ชูที่ทางด้านแดงครับ
โอ้
แดง
ตีไข่แตกครับซะหน่อย
เพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพง เฉือนชนะเพชรช่องจอมบอลมหาชัยครับ